สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ จากสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัดผมนะครับ เป็น ทรงทหารนะของแท้เลยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ กรมทหารเคลื่อนย้ายนะ ชื่อกรมอะไรนะครับที่นี่
เป็นกรมทหารขนส่งครับ
ทหารกรมทหารขนส่ง
ใช่ครับศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบก
อยู่เขตหลักสี่
ใช่ครับ
กทม
ใช่ครับ
โอเควันนี้จะอยากจะให้ช่างตัดผมทรงอะไรให้ครับ
เป็นทรงทหารนะครับก็คือ
พลทหาร
ข้างขาวเลยครับ
ขาวสามด้าน
ใช่ครับ
แล้วข้างบนก็เบอร์อะไร
เป็นเบอร์3ครับ
โอเคขอบคุณครับตอนนี้ก็นะครับช่างออมนนทบุรีนะครับวางแผนจะตัด
โอเค
จะสวมรองพันเบอร์3นะก็ไถจวดเลย นะครับไถแทบจะไม่หมดแทบจะไม่โดนตัดเลยใช่ไหมเพราะว่า ผมความยาวข้างบนกับเบอร์3มันใกล้เคียงกัน
ค่ะ แต่นิดหน่อยเอา
อ๋อนิดเดียว
feel
เอา feel นะ feeling ดีครับ ดี ไถย้อนต่อนะครับขึ้นไปเลย โอเคพอแล้วถอดรองฟันออกเลย กำหนดความขาวแปรงมาด้วย กำหนดเลย
ขมับ
ไถไม่ต้องทำอย่างเงี้ยไถแบบ สไลด์ขึ้นไปอย่างเงี้ย แบบเนี้ยง่ายเร็วด้วย มันลบเส้นได้ไวด้วยอย่างเงี้ยโอเคไหม ไถเลยแล้วก็เล็งๆไว้ประมาณ2 นิ้วอ่ะ ใต้ฝันอ่ะดี ดีนั่นแหละ นะนี่หัวที่3แล้วนะเราต้อง speed ความเร็วให้ไวขึ้น เพราะว่าเราเริ่มจะตัดทรงเดิมๆย้ำๆซ้ำๆไง ตัดทรงทหารสัก100 หัว ตำรวจทหาร100 หัวมันก็จะเข้าไปในสมองแบบธรรมชาติเลย ทีนี้ เราก็จะอ่านทรงออกแล้วก็ ทำได้ไวขึ้น ความสูงซ้ายขวาเท่ากันไหม ข้างไหนต่ำข้างไหนสูง
ข้างนี้นิดนึงยกข้างนี้ขึ้นนิดนึง หนึ่งนิดนึง
ดี นะ ให้มันอยู่ประมาณหางคิ้วนะความสูงอ่ะอย่าให้มันสูง อย่าลืมนะกว่าจะไล่เฟดกว่าจะไถขาวหนึ่งคืนได้นะมันจะขึ้นไปสุดเทิงอยู่แล้ว
อ่ะ 0.5 0.5 เลยอะ
ลุยเลยลุยเลย ไถขึ้นมาเลย1 ข้อนิ้วอ่ะ เอาแปรงมาเลยดิ ดี ทีนี้ก็ลบเส้น เส้นอยู่ไหนเส้นอยู่ไหนเส้นอยู่นี่นะเนี่ย ตรงนี้เป็นเบอร์อะไร 0.5 ใช่ไหม
มันเมื่อกี้ 0.5 แล้วก็เส้นอยู่ตรงนี้
ครับ เอาเสร็จแล้วเอาหวีมาเลย หวีเดิน ลองฟันไม่ต้องใช้แล้วหวีเรื่องเดียว ถ่ายเลยจวดๆเลย นั่นแหละ อย่าลืมพลิกหวีกลับด้วย1 2 3 4พลิกหวีกลับ ถ้ามันไม่สวยก็ถ่ายย้ำ ดี ดีไวกว่านี้ถ่ายไวกว่านี้หน่อย ดี น่ะดี ดี
ลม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 
สองคนเขาชื่อสามคนเขาชื่ออะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ ให้ลมพัดให้เสร็จก่อน ผมเข้าตา ขอมาด้านนี้
เธอก็มาตัดฝั่งนี้ก็ได้ถอยหลังมาก็ได้เอา
พี่ว่าสามคนนั้นอยู่อีกใบหนึ่งค่ะ
ดี ดี ตรงนี้ต้องเฉียงๆหน่อยนะเฉียงหวีเอียงหวีนิดนึงอ่ะ เพราะเราจะไถสวนเส้นผมขึ้นไปไงดี นั่นแหละดี
พี่ว่ามีเมื่อกี้คนนั้นคนที่โต๊ะบอกว่าผู้ชายอ้วนไม่
ดี
อาจารย์ขอโทษค่ะ
ดี ดีตัดไป
มีขอบ
0.5 มา ลุยเลย
โทษนะคะ
เนี่ยตัวนี้ต้องใช้ 0.5 ในการลบเชื่อมตัวนี้มันดำๆอยู่ 0.5 ตัวนี้ หายยัง จางไหม
หายหายค่ะ
นะหายจาง
ประมาณนี้อย่าไว้ยาวเกินนะเพราะว่ามันไม่งั้นเราจะดู มีอายุขึ้น
นั่นแหละไปทำไปเลย นะเพราะว่าเราใช้งานหวีมันก็ช้าใช่ไหมเราต้องใช้รวมฟันประกอบด้วย ช่วยด้วย นะครับถ่ายทิ้งเลยครับถ่ายทิ้งเลยไม่เป็นไร ถ่ายเลยครับ ไล่เฟียดสวยศีรษะขาวๆเงี้ย ใช่ไหมมันเห็นหนังศีรษะชัดเจน ว่าตรงไหน ผมดำผมขาวปะเนี่ย ดี ไป เลี้ยว
จาน
เลี้ยวเลี้ยวอย่างเงี้ย
เกือบ
ปัตเตอร์เลียนร้อนหรือยังเธอหน้าแขนเธอดิหน้าไปที่แขนเธอดูหน่อย ร้อนยัง
อุ่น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 ค่ะอุ่นอุ่น
เออถ้าร้อนก็ต้องรีบเปลี่ยนปัตเตอร์เลียน ดี ตัวนี้ยาวๆหน่อยตัวนี้ยาว ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
นี่ถ่ายทิ้งเลยเนี่ยถ่ายทิ้ง มองไม่เห็นหรอกถ่ายไปเถอะ ดีไปย้ำ ย้ำย้ำย้ำเนี่ยสะอาดเลย ถ่ายสะอาด ดีถ่ายไป ดี หมดยัง ตรงเนี้ยเอาหวีมาสไลด์ออกเลย มันยังดำอยู่สไลด์ออกนอนหวีนะ นอนหวี แนบยกลอย slope เข้าไป แนบยกลอย slope เข้าไปอย่างเงี้ยสามจังหวะ อย่าบิดออกอย่าบิดหวีออกเยอะ ดี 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 ไปรอบหัวเลย คือเราตัดให้มันกลมตามรูปศีรษะใช่ไหมให้มันไปเชื่อมกับเบอร์อะไร
เบอร์3
เออเบอร์3ใช่ไป ไป ดี ดี เวลาดี8 นาทีนะ นี่3 จังหวะออม1 2 3แนบยกลอยแต่ว่า slope เข้า ขึ้นข้างบนตามรูปศีรษะ นี่ เราเห็นตรงนี้มันดำไหมมองมาตัวนี้เห็นไหม ดำไหม เอาออก2 มิลตรงนี้2 มิล ไป ว่า นี่ นี่ ขยี้ตรงนี้หน่อย
ไม่ได้มีธุระที่อื่นใช่ไหมคะโอเคงั้นใจเย็นรอช่าง
นี่ เดี๋ยวตรงนี้ เปิดเครื่องเลย ตรงนี้มันลายๆอยู่ ตัดให้มันสะอาด สะอาดกว่าสะอาดไหม ตัวนี้มันลายๆใช่ไหมเนี่ยเอาใหม่ลายๆออกไป โอเคไหม แล้วก็กันขอบข้างหน้าเลย
คะ
กันขอบเลยเนี่ย ตัวเล็กมา
กัน
แล้วหมุนขออนุญาตนะคะลูกค้าหมุนหาตัวเองอ่ะ
โอเค
แล้วก็กันเลย นิดเดียวไม่เยอะ กันพอเป็นพิธีอ่ะ เอาเบี้ยว
ท้ายที่สุดได้เวลาแล้วเหรอจ๊ะโอเค
ขีดลากลงแต่งเป็นรูปตัวอะไร ที่เป็นรูปตัวเอ็มใช่ไหมเนี่ย ไปกันเลย
บอกจะมองงานเสร็จ
จับนี้
อยากลอง
จับนี้นั่นแหละถูกแล้ว นั่นแหละแต่ง ตรงนี้ก็อาจจะเกี่ยว ตรงนี้อาจจะเกี่ยวอาจจะเกี่ยวอาจจะเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยว ใช้มุมด้านซ้ายด้านขวาเกี่ยว อย่าไปลึกอย่าไปลึกนิดเดียว คืออย่าไปซ้ำอาการเขาอ่ะ คือเขาถือลึกอยู่แล้วนะก็อย่าไปซ้ำแต่ง ดันเข้ามา ดันเข้ามาเนี่ย แต่ง ถอยแล้วหยุด1 2 3เห็นไหมไปทำฝั่งนู้น
ย้ายไปฝั่งนู้น
หมุนไปเลย
ต้องเจอนะคะ
ดี วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับกองทัพบก ขอขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่กองทัพบก และมูลนิธิ โฮปเวอร์ไวประเทศไทย และสมาคม ไทยบาร์เบอร์เสริมสวยนะครับมีนายก นายจันนิดนะเกรียงไกรเม่นคล้ายเป็นนายกสมาคมนะ หรือว่าจันนิดหายห่วงนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมนะครับมูลนิธิตัดผมให้ชาวบ้านนะครับ
ที่นี่ไกลจากบ้านของ
วันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ